สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เห็นกันไหมครับน้องซันวงศธรนะ เขาเป็นคนน่ารักครับ เห็นไหมนอบน้อมถ่อมตน ใครให้อะไรมาก็ยกมือไหว้นะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเป็น basic ทั่วๆไปแต่อยู่ท่ามกลางตรงนั้นเนี่ยคือต้องมีสติ และเป็นสติที่ดีมากๆเลยนะครับในการ รับไหว้ของ คนที่ไม่รู้จักนะฮะแต่เขาให้มาด้วยใจก็รับไหว้ด้วยความจริงใจฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มีเสน่ห์มากที่สุดมากกว่าหน้าตานั่นก็คือเรื่องของจิตใจนะครับ น้องเนี่ยผมยาวเพราะว่าน้องใส่วิกผม ต้องการให้เปลี่ยนบริบท เปลี่ยนเรื่องของ การแต่งกายให้มัน ไม่ซ้ำจำเจกับอะไรเดิมๆนะครับอย่างที่บอกไปเนาะคือน้องซันเนี่ยต้องมีลุคที่ผมยาวบ้าง ผมสั้นอาจจะเบื่อแล้วหล่อแบบผมสั้นหล่อแบบผมยาวบ้าง ลองดูหล่อหน้าตาดีแบบผมยาวดูบ้างเห็นไหมครับขอจับไม้จับมือทีนี้มันก็ต้องให้ทั่วถึง ต้องไปให้ทั่วถึงพี่นิลุยว่ายังไงฮะ น้องซันไปฝั่งนู้นดีกว่าไหมจะได้แบบทั่วถึงทั่วถึงให้มันทั่วทิศทั่วไทยทั่วทาง <laughs> ทั่วถึง ไปทางนู้นดีไหม ไปทางนู้นมีใครไหมมีใครไหมมีหนึ่งคนขอจับมือหน่อยเห็นไหมระวังดาบร่วงนะฮะ ระวังดาบร่วงอันตรายนะครับดาบไม่ร่วงไม่เป็นไรอักโพสหล่อสักหนึ่งโชว์ สู้ตาสู้ตาหน่อยมองหนึ่งโชว์ตัวจริงหล่อเว้ยนะครับน้องสัตว์ตัวจริงหล่อ ไอแอน มันอยู่มุกดาหาร เพื่อนแอดดิวมันบอกตัวจริงหล่อมากนะบอกไม่ต้องบอกกูหรอกกูไปเห็นมาละ ตัวจริงหล่อจริงนะไปกับพี่สาว แอดดิวไปดูพี่สาวหล่อจริงครับ แต่ไม่ได้อยากให้ทุกคนสนับสนุนแค่ความหล่ออย่างเดียวนะครับแต่ให้ดูที่เนื้อแท้ของเขา ดูที่ความสามารถนะครับดูที่เรื่องของนิสัย ศิลปินเนี่ยที่อยู่ได้นานที่สุดคือเรื่องของนิสัยไม่ใช่แค่ว่าหน้าตายิ้มหวานความหล่อนะฮะตรงนี้ก็คือหัวใจหลักสำคัญนั่นแหละ เป็นหัวใจหลักที่ดีหัวใจหลักที่ทุกคนติดตามแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันเป็นเรื่องของนิสัยใจคอนะแพรวๆเนี่ยเขาก็ร้องเพลงคู่กับน้องสันจับมือกัน โยกย้ายกันน่ารักนะครับ ชักมีดดาบออกมาแล้วนะมีดดาบสีเหลืองของแพรวๆนะน้องซัน แทงดีๆนะฮะ <laughs> ทิ่มแทงลงไป ให้ตรง ด้ามนะครับให้มันมิดด้ามนะ พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องดาบนะครับอย่าไปคิดอะไรเลอะอย่าไปคิดอะไรลึกอย่าไปคิดอะไรเยอะ เลอะเทอะ <laughs> เนี่ยบางครั้งเราก็เห็นการเปลี่ยนแนวเนาะเปลี่ยนสไตล์มันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งเราเห็นหมอลำแพรวพราวแสงทอง จากเมื่อก่อนเห็นแบบ feel ธรรมดา feel แบบนักร้องหมอลำทั่วๆไป อีกแนวหนึ่งเราจะได้เห็นแบบ สไตล์ใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นแนวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่ง นะครับเขามีความสุขกับการร้องเพลง เนี่ยก็มีความสุขกับการที่ได้เห็นทุกคนเข้ามาดู กันหลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ร้องเพลงไปเวลาเหงื่อออกก็มีคนที่คอยเช็ดเหงื่อให้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากเลยนะครับ หน้าที่ใครหน้าที่มันแต่สิ่งสุดท้ายท้ายสุดเลยคือความ ที่เขาไม่ลืมแฟนคลับนะครับขอให้ไม่ลืมเนื้อร้องก็พอแฟนคลับไม่เป็นไรนะ <laughs> ลืมแฟนคลับได้แต่แฟนคลับเขาไม่ลืมคุณหรอกเพราะคุณทำให้เขารักแล้วฉะนั้นเนี่ยการโดนตกไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราถอนตัวไม่ขึ้นกับความรักท่านจอมยุทธนะครับที่เห็นกันนะเป็นเพลงที่ร้องกันไปร้องกันมานะครับเห็นไหมฮะน้องซันน่ารักครับ ยิ้มหวานเลยนะฮะฟันขาวจั๊วะเลย ตัวจริงรอนะ request ได้ครับจริงๆสามารถ request ได้เลยนะอยากเห็นน้องซันแต่งตัวแนวไหนเนี่ยเขาก็เหมือนสินค้าสินค้าหนึ่งที่มีราคาแพงและเป็นสินค้าที่ ไม่ธรรมดานะครับแพงแล้วก็ดูดีเหมือนสินค้าที่เราเห็นตามห้างอ่ะหน้าตาดีเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย รอดูดีนะครับ เห็นไหมฮะสินค้าดีก็มีแต่คนอยากได้สินค้าดีก็มีแต่คนอยากจ้างอยากว่าจ้างเนาะ สินค้าดีต้องมีคุณภาพด้วยนะครับ ต้องมีคุณภาพนะ เห็นไหมฮะ อันนี้เหมือนพวก จอมโจร จอมโจรกลับใจอะไรอย่างเงี้ย จอมโจรกลับใจ แพรวๆก็เหมือนนางพญางูขาวจริงๆอยาก request ให้แพรวๆเป็นราพันเซล น้องซันก็เป็นเจ้าชายอย่างเงี้ยนะ ซินโดเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยเซเลอร์มูนน้องซันเป็นหน้ากากทักซิโดหรือจะเป็น ใครเอ่ยเป็น นักแสดงจีนน่ะท่านหนึ่งนะครับ เป็นกงยูอย่างนี้ใช่ไหมฮะเป็นใครเป็นวังยูวังยูก็ได้นะวังยู วังยูก็ดูดีนะครับ สายยิงธนูอย่างเงี้ยแล้วก็มาลำเรื่องต่อกลอนก็ได้ ร้องลิเกก็ได้นะครับลองเปลี่ยนแนวดูนะเนี่ยเขาน่ารักนะเขามีความ ตะมุตะมินะครับ คิมิโนโตะมีความน่ารักเนี่ยแฟนคลับเขาเยอะน้องซันน่ะนะ เขามีลูกเล่น นะครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไง รอ EP ต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ